ครับ พายุกำลังเข้าก็ส่งปรอยๆรินๆมาครับ เพราะว่าเพิ่นกำลัง ปาดเพิ่นคือได้ที่เร็วแท้วะ
เออบ้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วบ้าน
นี่บ้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วเพิ่นว่า
เปียจนเปีย
เป๊ะจนแปะจนเปื่อย
รถบ่ได้จอดหอมเต็นท์มาแต่สี่แยกพุ่น
แชะ แม่นบ่
เสียงกับเมียคอนวอย
เออ
ครับเพิ่นจะตั้งเวทีหันหน้า ไปฝั่งบุญครับ
ว่าเวียกับกูตัว
ตอนนี้จะเป็นรถ
ไปตามเวทีเลย
น่าจะเป็นรถขนช่วงของกลางเวที ท่อนที่เป็นยาวๆเป็นฐานของฐานหลักนะครับฐานหลัก ครับเพิ่นก็เริ่มจองเต็นท์กางเต็นท์ลง ผู้ใดมีเต็นท์แล้วก็เอาลงมากาง
กาดแบบ ฟ้าก็ฝน
แบบน่านอนใช่ไหมครับพ่อ
แล้วก็เอา
เอา
เอา เก้า
อ้าวน้องเบล บ่นอนในรถ ฮะ
ว่าไงคะ
น้องบิวตี้ครับบิวตี้สุดสวย
โอ้ย
โกนในเด้อคนขาหัน
ยังมาแกงอยู่นี่
ชิวขนาดเนาะโอ้ยบ้านหลังน้อยเพิ่น เล็กดีแท้วะ
1,600
แต่มันหนักนะ
มันหนัก
แม่นรู้อยู่ว่าหนัก
มันหลาเออมันหนาแห้ง
งานอะไรก็บ่
หน้าลายก็บ่ดี ใส่ฤดูเดียวดอกของรักษาพันกว่าบาทนึง ซื้อแพงหลาย นี่ครับยังจะเป็นรถบัสน้องๆบางคนก็เพิ่นนอนอยู่ข้างในพระอากาศมันเย็นครับ อากาศเย็นก็นอนในรถได้ เดินเลาะเลาะ โอ้ยมีเซเว่นบ่เนาะ ไปเซเว่นไหม ไม่ไป ก็หา มุมนอนโอ้ ส่งน้ำท่วมบ่แม่นเพิ่นตึกสะดุ้งบ่ครับพี่น้อง เพิ่นตึกสะดุ้งบ่ เอาปลาอยู่บ่ โอ้ มันใกล้ห้วยตัวนี้ครับ ใกล้ห้วยใกล้หนอง นี่ครับ ลำห้วย ใกล้ห้วยใกล้หนอง รอ จักถ้าเพิ่นตัดสินใจครับพี่น้องมื้อนี้ครับ ฟังเบิ่งบอสว่าเพิ่นจะ สั่ง จั่งใดตอนนี้ก็ประมาณเกือบเที่ยงแล้ว ครับแต่ว่ายังบ่ทันกางเวทีครับ รอ confirm รอ confirm ครับ ภัยธรรมชาติเราบ่ สามารถหลีกเลี่ยงได้เพราะมันเกิดได้ทุกเมื่อทุกเวลาครับ ตาม กระบวนการหมุนเวียนของโลกครับ ครับว่างๆเพิ่นก็จะมานอนเล่น นอนเล่นนอน หาบ่อนร่มอยู่ บัดร่มนอนก็คือทรงขาดแต่ว่าอย่าตกแรงเด้อตกแรงนี่น้ำไหลเลยเดะเนี่ยครับเนี่ย ครับ ที่เต็นท์มันนี่เป็นเต็นท์ของตลาดครับแต่ว่าคือทรงขาดแท้ว่า ตกแรงนี่เปียกเลยนี่พี่น้อง เบื้องหลังของความสวยงามหน้าเวทีครับ ครับ คุณแม่ก็สบายเพิ่นนอนกางร่มนอนนะครับ มาแล้วครับเริ่มเป็นเม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ เป็นเม็ดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับรถบัสรถทุกคันน่าจะมาครบแล้วครับคุณครับ รถเครื่องเสียงเวทีรถลำโพงมาครบแล้วครับประมาณเกือบ15เกือบ20คันครับพี่น้องครับ รถทั้งหมดเกือบ20คันมาครบแล้วครับ เรายังรอ confirm ครับ พ่อค้าแม่ค้าก็มาแล้ว นี่พ่อกะ
แย่ไว้
คนขับรถครับนี่ครับ
เดี๋ยวประชุมพ่อกันเดี๋ยวนะเดือนหนึง
รอตัดสินใจบ่ครับ
รอตัดสินใจครับผม
<laughs>
มาไงพอกูเราเขา หัวหน้าตัวราคาซอยก็ดีลงไทยหัวหน้าโยมแรง
ขายใส่ฝนบ่
ผมย่านแต่
ลงได้ป่ะ
กลางงานก็ได้แต่ทีมงาน
ครับเนี่ยมาแล้วคือบ่ได้ดอก ใจเกินร้อยเพิ่นก็ยกเลิกไปแล้วครับ
ต้องรอบอลมันบ่
ครับรอบอส confirm เนี่ยมันก็เที่ยงแล้ว
มันไม่กับบ่ได้กับสภาพแบบนี้สภาพอากาศแบบนี้
2 วันหลีกเลี่ยงไม่ได้ทุกวงว่า
มันจะเป็นแบบนี้ฮอมันสุกเลยเด้ผมเบิ่งในเรดาร์มัน
มื้ออื่นไปใส่จ้ะ
ครับ
มื้ออื่นยังเลยบอก
บ้านติดต่อมันบ่
บ้านติดต่อก็รอ
รอสภาพอากาศเหมือนเดิม
ครับ
กันบ่โซ่กัน รอพายุออก
ครับ
กลับบ้านได้บ่เนาะน้ำท่วมทางเลย
ลงกรุงเทพเลยครับเพิ่นว่า
กรุงเทพเลย
พอกรุงเทพ
ไปเอาไปอ่อนทั่วน้ำเพิ่น งานไปมาสิมาเวทีหมอลำ
กรุงเทพประมาณ10มื้อ
ลงไปพุ่นเลย
ครับ
วนไปอยู่รอนั่นเลย
ชลบุรีระยองกรุงเทพก็ไปมาแล้วล่ะ10วัน
เมืองเลยก็น่าจะมีผลกระทบนะเหมือนกันนี่นะ
ครับครับเมืองเลยก็เป็นยิงอยู่ช่วงฝนเหมือนกันเมืองฝนเหมือนกันครับ นี่ครับพี่น้องก็
บ่มีผล มามือเล็กเลยว่า
หัวมันอยู่
ปัจจัย ของหมอลำก็คือฝนนี่แหละครับ ที่บ่สามารถทำการแสดงได้ แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มพายุออกจะเริ่มจะออกเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วครับ
ตอนงานศพอ่ะ
อีกบ่โดนเข้าสู่ฤดูหนาว ตอนนี้ก็สิ้นเดือนกันยาแล้ว
ยายคือบ่ไปหาเปียน้ำออกจาก
น่าจะออกช่วงฝนที่ประมาณกลางเดือนตุลา กลางเดือนตุลา อากาศก็เริ่มเย็นมีความหนาวลงมา
มันบ่เนาเต็มเป็นหัก
มันที่ล่มเนี่ยน้ำแกงตัวพวกมันล่ม
บ่เป็นหักเลย
น้ำขวามัน
บ่ตายบ่มีบ่ตาย
นี่ก็พักอยู่ตรง ป้อมตำรวจตรงตลาดครับ
เนี่ย ยังเนี่ยบอกเห็นเนี่ยนะยังเนี่ย
สักพักผมก็จะขึ้นไปบ้านหลังน้อยแล้วครับ บ้านน้อยอยู่แต่อบอุ่น ขึ้นไปทางรถบัสครับผม เป็นหยังคือจังนอนรถบัสคือ ผมเคยอยู่อีก วงหนึงผมก็เคยเอารถส่วนตัวไปแต่ว่า มันนอนบ่อิ่มหรือว่าคนขับซอยอันนี้คนขับซอยอย่างแต่เฮาก็บ่ชินนะครับ เราเป็นคนชอบผมเป็นคนมักนอน คนนอนกินง่ายอยู่ง่ายเป็นคนชอบพักผ่อน มีโลกส่วนตัวอะไรอย่างนี้พอเลิกจากงานก็ เล่นเน็ตเล่นเฟซอย่างไปนอนยูทูบ
มี60 บาทมี60 บาท ใครจะออกให้เนาะ
9 บาท
มักที่คนอยู่ได้นะครับ ปรับเข้าอยู่กับสถานการณ์
ว่าถ้าได้อยู่บนหัวมันอยู่เวียดนาม
ยอมรับกับสิ่งแวดล้อมกับสภาพอากาศ
มันมาฮอด
ครับจะเกิดหยังขึ้นก็ต้องเป็นคนใจเย็นใจกว้างใจกว้างพี่น้องครับ
พายุอดีตพายุมันรถทั่ว
เป็นคนใจเย็นใจกว้าง
มันบ่ได้ คอยคอย มันไล่เกียร์บ่ทัน
มันลงเอง
คอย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  มาร่วมทั้งนี้ตีกลับอีกตีกลับไปอีกตีมาอีก
พี่น้องครับจะสิทายตรงไหนแล้ว เพราะว่า ทายมันเดินไปทางไหนครับ ฝนตกแล้วครับฝนตกแล้ว
มึงว่าจุด
ขอบคุณ
อยู่ใส่
พี่น้องผู้ใดที่เขามาชม
มาอยู่เนี่ย
เบิ่งจนฮอด
พายุหัวนี่อยู่ใส่กระซามครับ
จนจบคลิปขอ
หรือว่าอยู่
กำลังใจกดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ไปเรื่อยไปบ่ได้เลย
ช่อง อะตอมอำเภอ Official เด้อครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
รถออกไปวัดวัด กลับมาบ่ได้